5 วิธีรับมือกับคนคิดลบรอบตัวค่ะ ใครที่มีปัญหานี้เป็นปัญหาโลกแตกแล้วไม่สามารถเอาชนะได้วันนี้มาให้ 5 วิธีรับมือนะคะ ข้อที่ 1 เข้าใจเขาก่อน เพราะบางทีเขาอาจจะไม่รู้ตัวค่ะ และส่วนใหญ่แล้ว 99% คนที่กำลังปล่อยพลังลบ หรือพูดจาลบๆ หรือว่าทำให้คนอื่นรู้สึกหมดพลังเนี่ย เขาจะไม่รู้ตัว เพราะเขากำลังรู้สึกว่าฉันกำลังปรารถนาดีนะ ฉันกำลังหวังดีกับเธอนะ เธอมาว่าฉันกลับได้ยังไง ปล่อยเขาไป เพราะเขาไม่รู้ตัวค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ เลี่ยงได้เลี่ยง อย่าพยายามไปเปลี่ยนเขา ลุกหนีได้ก็ลุก หยุดได้ก็หยุด เปลี่ยนเรื่องได้ก็เปลี่ยน แต่ว่าถ้ามันไม่ได้จริงๆ อย่าพยายามไปสอนเขากลับ อย่าพยายามไปเปลี่ยนเขาให้เขาคิดบวก เพราะว่ามันทำไม่ได้ ถ้าเขาทำได้อะเขาทำมานานแล้ว เขาไม่คิดแบบนี้มาจนถึงวันนี้หรอก แล้วจำไว้เลยว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่คิดลบเนี่ย มันจะเป็น pattern การคิด และมันก็เป็นแบบนี้ในทุกๆเรื่อง ปล่อยเขาไปค่ะ หนีค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะจำไว้ว่าอย่าเชื่อคนคนเดียว บางทีเนี่ยคนหนึ่งคนนั้นที่กำลังพูดว่ามันไม่ดี พูดว่ามันไม่โอเค หรือว่ากำลังพูดให้คุณรู้สึกแย่ๆเนี่ย มันเป็นความคิดของคนหนึ่งคน แล้วเราก็ต้องมาคิดว่ามันเป็นความจริง หรือว่ามันเป็นความคิดเห็นของคนหนึ่งคน อย่าเอาความมั่นใจของเราไปวางไว้กับความคิดเห็นราคาถูก เพราะบางทีเนี่ยความคิดเห็นนั้นมันเป็นความคิดเห็นของคนที่ไม่เคยทำสิ่งนั้นมาด้วยซ้ำเป็นความคิดของคนที่ไม่เคยทำอะไรสำเร็จเลยหรือเปล่า หรือว่าสำเร็จในเรื่องนึงแต่ไม่สำเร็จในเรื่องนึงแต่เรื่องที่เขากำลังให้ความคิดเห็นกับเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขาไม่ประสบความสำเร็จหรือเปล่า อยากให้ทุกคนเนี่ยแยกให้ออกค่ะ ว่าสิ่งนั้นเป็นความจริงหรือความคิดเห็น อย่าเชื่อแค่คนคนเดียวหรือคนกลุ่มเดียวค่ะ 4 ค่ะ อยู่กับคนที่ทำให้เรารู้สึกดี อยู่กับคนที่ทำให้เราคิดบวก อยู่กับคนที่คุยกับเขาแล้วเรามีพลัง คุณเชื่อไหมว่าการที่เราคุยกับใครแล้วเรามีพลัง นั่นแหละคือสัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังไปถูกทางแล้ว คุณกำลังคุยกับคนนั้นแล้วมันใช่แล้ว คุณเคยคุยกับใครแล้วรู้สึกว่ามีเป้าหมายในชีวิต รู้สึกว่ามี passion รู้สึกว่าใจมันเต้นแรง รู้สึกว่ามันตื่นเต้นกับสิ่งที่กำลังทำไหมนั่นแหละคือสัญญาณที่คุณกำลังไปถูกทาง และคุณกำลังคุยถูกคนค่ะ และจำไว้ค่ะ วิธีนี้วิธีสุดท้ายไปชาร์จพลังตัวเองค่ะ ไปหาที่ที่คุณมองขึ้นไป มองเข้าไปแล้วคุณสบายใจ ไปหาที่ที่คุณนั่งแล้วคุณมองออกไป แล้วคุณรู้สึกดี หรือว่าคุณอาจจะไปทะเล อาจจะไปภูเขา อาจจะไปนั่งร้านคาเฟ่แล้วปล่อยความรู้สึกดีๆ นั่นแหละคือการชาร์จพลังแล้ว การกินอาหารดีๆ คือการชาร์จพลังแล้ว และถ้าอยากชาร์จพลังในบ้าน ลองหา magic room ของตัวเองค่ะ ห้องวิเศษของตัวเองที่คุณสามารถเก็บกุมพลังนั้นได้ คุณสามารถใช้พลังของคุณได้ คุณสามารถใช้ไอเดียของคุณได้อยู่ในห้อง Magic Room นั้น เพราะฉะนั้นหมั่นชาร์จพลังให้กับใจตัวเองบ้างหมั่นชาร์จพลังให้กับตัวเองบ้าง ไม่อย่างนั้นคุณจะถูก drain energy ถูกดึงพลังงาน แล้วคุณก็ มักจะเห็นหลาย ๆ คนใช้ชีวิตเหมือนกับไม่มีชีวิต เพราะคนเหล่านั้นถูกดึงวิญญาณ ถูกดึงพลังงานออกไปแล้ว แล้วใช้ชีวิตตามความคิดของคนอื่น อย่าเป็นคนแบบนั้นเลย เรายังต้องอยู่อีกหลายสิบปี เราต้องใช้ชีวิตอีกเยอะแยะมากมาย หมดพลังไปสุดท้ายเราก็รู้ว่าเราก็ต้องเดินหน้าอยู่ดี สู้ใช้ทุกวันนี้อย่างมีพลัง อย่างมีความสุขดีกว่าไหม ฟังมาถึงตรงนี้เอา 5 วิธีรับมือนี้ไปใช้นะคะ หลายคนไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พลังงานเราดี นั่นแหละคือช่วงเวลาที่พลังเงินเปิดทางเช่นกัน หลายครั้งที่เขาใช้วิธีการปรับพลังงานตัวเอง จูนพลังงานตัวเอง แล้วก็ชาร์จพลังงานตัวเอง เงินเข้าเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถรักษาโฟนี้ได้ตลอด แปลว่าปัญหาส่วนใหญ่มันก็จะไม่เกิด เพราะปัญหาส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นจากปัญหาทางด้านการเงิน ปัญหาส่วนใหญ่ในโลกนี้ถูกแก้ไขได้ด้วยการที่มีเงินเพิ่มขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าเออจริง ฟังแล้วแบบไม่ได้โลกสวยเกินไป เงินไม่ใช่ทุกอย่างหรอกไม่ใช่มีเงินแล้วมีความสุขอ่ะเอาเป็นว่าคนที่พูดอยู่เนี่ยเคยหมดตัวมาก่อน เคยล้มละลายมาก่อน เพราะฉะนั้นกล้าพูดได้เลยว่าปัญหาส่วนใหญ่ในชีวิตแก้ได้ด้วยเงิน มีเงินแล้วปัญหานั้นไม่เกิด